อีกล้องคือฉากเนี้ยมึงตัดไงก็ได้ให้มันออกมาตลกทุกคนเงียบแต่มึงต้องทำให้มันตลกนะ
เดี๋ยวกูใส่บัตรขอพี่แป้งมันเป็นแบบทำมาสามมืออะ
อะไร
นั่นแหละตลกไหมผู้ห
บอกว่าอย่า
โตรโม
ญิงพี่แป้งว่ะขออยู่ด้วย
ในอวกาศปะเป็นนักบินในอวกาศเฮ้ยเรามาซ่อมด้วยกันดีกว่ากล้อง
ดูไงก็ ดูดูไงก็ถังขยะข้างหลังวะ
เอ้า
แล้วมึงก็ซ่อนตัวโง่เลย
ว้า โอ๊ยให้มันเดือดจังอะ
เอ้า มึงเจอตอนนี้มึงอย่าวิ่งตรงมึงต้องวิ่งคดเคี้ยวคดเคี้ยว
ใช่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 กูกำลังทำอย่างที่มึงเลยพูดเลยพี่หมิวทริคของมึงได้ผล
อ่ะ
อ้ายไล่ของพ่อมึงอะ
พูดปุ๊บเห็นผลปั๊บอะ
มันจะมีเครื่องอยู่มุมแมปอะมันเกือบเสร็จแล้วอะ
ว้ายมันวิ่งไปหาพี่แป้งอะ
มึงว่ามันจะเห็นกูไหม จัดการเอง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 
ช่วย
เอ้า
ไอ้งงไอ้พี่เกม
ฮิวฮิวมันมามันมา พี่เป็นที่อะไร
เป็นอะไรวะ
แม่
หาท่อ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 
กูเจอาทอ
เฮ้ย วิจะลุกทำอะไรล่ะ
โอ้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 
ตอนนี้ท่อยังไม่โผล่เนอะ
เราอะ
ไอ้เนียนว่ะ
Right
ไอ้ไอ้กูเนียนว่ะ
ไอ้เหี้ยไปเอา เฮ้ย
เฮ้ยเอางง
เอา
งง
งงงงไอ้เหี้ยงงงง
ง งงง
เอาเอา
จัด
อีอย่างฮามึง
เขียวก็เขียวได้
กูขอให้ฉากนี้มันตลกตลกกล้อง
อ่ะตลกอีกแล้วเหรอตลกอีกแล้วเหรอว่ามาพี่หมิวพี่หมิวต้องการอะไร
ตัวอะไรดีวะ
กูขออย่างนี้ได้แบบคนดูอยู่ในแล้วฮาคือคนดูต้องดูแล้วฮา
ทำไมกดดันจังเลยอ่ะ
ก็มึงเป็นแค่คนตัดต่อ
ครับ
ที่มันไม่เถียงว่า
<laughs> ผิดหวังเหรอผิดหวังเหรอ
คลิปนี้นะคะคนดูไม่พิมพ์ ห้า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 ใต้คลิปเกินยี่สิบคอมเมนต์นะ
เมื่อกี้เมื่อกี้มันมันตัดมา
ใช่ไหมมัน
ขอให้ทุกคนคอมเมนต์นะคะห้าห้าห้าถ้าเกินยี่สิบคอมเมนต์นะคะอีกกล้องจะไม่โดนไล่ออกค่ะ
ใช่
ในคอมเมนต์นั้นนะคะหนึ่งในยี่สิบคอมเมนต์จะต้องมีคนชื่ออรนภา
ขวานฮันทรีฮันทรี
พันเทพ
อ๋อฮันทรี
<laughs> บางครั้งบางครั้งบางอย่างแล้วทำไมก็มาดูโง่อะมึงแต่คือมันก็
กล้องกล้อง
ว่าว่า
มึงอยากเพิ่มสีสันป่ะ
อ่ะ
กูไปละ
<laughs> อะไรวะทำอะไรกัน
นั่นไงเหี้ยมาแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
หลอยไปละกูเข้าตู้เลยอย่าปล่อยเลย เกมกาชาสุ่มจะเลือกใครกันนะ
อ่า
กาชาสุ่มอ้าวทุกคนคะมันอยู่ข้างหน้าค่ะฆาตกรมันอยู่ข้างหน้าค่ะเลี้ยวขวาไปเจอมันเลยค่ะ มันเข้าบ้านไปแล้วมันเข้าบ้านไปแล้วมันอยู่ข้างบนมัน
ไม่มีใครเห็นกู
ทางที่ไหนเป็นภาระกู
อยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนเราซ่อมให้เองพี่หมิวจุกหน่อยนะ
เออกู
อย่ามาตรงสว่างสว่างนะ
นำไปสิ
<laughs>
มึงได้เข้าบ้านหรอปะ
เข้ามันเอามันเก็บขวาน
อย่าบอกนะ
เออ
พามาทำอะไรอยู่อะครับ
อย่ามาตรงนี้ขอร้องกูจะซ่อมเสร็จแล้วอย่า
เอออะเอ้ยมึงช่วยกูด้วยโอ๊ยกูตาย
รอมันรอมันเออ
เย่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 แล้ว
รับทราบเด้อ
อุ้ยโอ้ยขนลุกว่ะพี่หมิวใส่จูพี่หมิวห้าเครื่อง
โอเค
ไอ้กอง
มันมัน
ขอโทษพอดีพับจีมันหลอกว่า
ให้ใครปล่อยคนนี้มาเล่นเกมวะ
ก็เอาเลยอีกก็ปั่นให้สุด
พี่ก้องทำได้
มันตามลงไปแล้วมัน
มันไม่เห็นกูแน่นอนมันไม่เห็นกูแน่นอน
แล้วมันแอบมึงแอบซะดังอะก้อง
มันไม่เห็นหรอกมันคิดว่ากูขึ้นไปข้างบนแล้วมึงเชื่อใจทฤษฎีกูปะล่ะ
อุ้ยเอาว่ะใส่จุกใส่จุกเอาพี่หมิวยังรอดเอาคุณว่ามึงตายไปแล้ว
พังไม้มา นี่ไงนี่ไงมันเอามันมันเอาอีบิวลงมาแล้วมันต้องไปหามันต้องไปหาบิวแล้วกูก็จะลงไปซ่อมต่อ
ก้องทำอะไรมึงยังอยู่ในตู้อีกเหรอ
ไม่ไม่เมื่อกี้กูทำตู้
ทุกคนวิ่งสู้ชีวิตเพื่อมึงมึงทำอะไรนอนในตู้เหรอให้มันมาเติมขวานในตู้มึงไหม
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะไม่ซ่อมต่อ
ซ่อมต่อ
คนที่อยู่ในตู้โชคดีนะ
โชคดีอะไรก็ปลอดภัยดีดิ
ก็ก็ก็โชคดีไง
มีแต่มึงไม่ปลอดภัย
ไปลงไปลงเว้ยไปลงเว้ยกูจู้เก่งอยู่
เฮ้ย เอาว่ะ skill การวิ่งเฮ้ย
เอ้ยเอา เฮ้ยโอ้
skill การวิ่งเข้าผนังกล้องมันก็ไม่ธรรมดา
นี่
ถ้าซ่อมได้ก็ซ่อมเลย
แจ็คพอต
เสาตายอีกเลยมัน
พี่หมิวพี่หมิวพี่หมิวเหลือแต่ตะขอ เหนื่อยก็นั่งพักสักหน่อยกล้องชมนกชมไม้
เห็นกอหญ้าปะเห็นกอหญ้าปะเขา
มึงมึงเข้าไปในกอหญ้าสิกล้อง มึงเข้าไปในกอหญ้าอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
มีเสื้ออยู่เลย
กูอยากให้อยู่แม่งอยู่แล้วแม่งปาหินไปในพุ่มไม้เนี่ย
พยายามจะปาหินเข้าไปจริงๆ
เอ้า
อ๋อแล้วทำไมคุณเซเห็นวะ
อะแบบ
แจ็คพอตเจอต้นไม้ใหม่
ทุ่มนี้ยังรอด
พรุ่งนี้ยังรอ อุ้ย
อ้าว
อีกกล้องไปซ่อม
ก็
เว้ย
แม่งหน้าที่หน้าที่แม่งก็มีหน้าที่เดียวยังทำดีไม่ได้อะไปหามึงแล้วมึงโดนแน่มึงโดนแน่อี
มึงโดนแน่ไว้ ตัวห้องมีอะไรก็มันออกจากบ้านมาเจอมึงแน่
ไปก่อนดีกว่าไปไปไป
มึงเข้าพุ่ม
โอ้ยเหี้ย เฮ้ยไม่โดน
เฮ้ย
เฮ้ยต้องโหด เอาไม่โกรธละ
กู
โอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยเข้าผิดทางโอ้โห
กูบอกแล้วว่าหน้าที่มึงมีหน้าที่เดียว you have one job รู้จักเปล่า
โอ้โหไปด้วยกันเลย
เพราะว่าไอ้กล้องมันพูดคำนั้นไงบอกว่าเราจะไปด้วยกันใช่ไหมที่ใต้ดิน อุ้ยไอ้กล้องข้างหลังข้างหลัง
จ้าเห็นแล้วมาซ่อมกันเถอะพี่ฟังมินใช่ไหม
ฝงหมิ่น ใครวะ
คือ
เรียบร้อย
เข้ามุมแมปกล้องตามมาตามมา
เออหลังหลังกูมีเครื่องนึงนะเดี๋ยวเสร็จเครื่องนี้ไปเครื่องนู้นก็ได้เออ
โอเคโอเค เออเออ <laughs>
เฮ้ยมึงเอาไม่ไม่ไม่บอกกูก่อนอ่ะ
<laughs>
นี่นี่มีคนฮิวตัวเองอยู่ไหมเด็กกูฮิวให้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 
ไม่ได้
หิวเหี้ยอะไรแกโดน
ไม่ได้ แกโดนเอง ไม่ได้
เนี่ยเนี่ย
เอ๊ะมันวิ่ง
ข้างหลังกูมีเครื่องหนึ่งอะตรงนั้นอะ
เอาหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่ง
แจ้งหลัง
บัดมาทางนี้ทำ
<laughs>
อุ้ย
ด้วยฟ้าด้วยฟ้า
อุ้ย
เลื่อยฟ้าคืออะไรอ่ะ
แปลว่าไม่มีอะไรจ้ะ
อ้าว <laughs> เอาโดยโอเคเราซ่อมต่อซ่อมต่อเราผัดเวรผัดเวร
ไปหาคนที่อยู่ด้วยกันหมดอ่ะ
เออเออเออ เออตีแตก
<laughs> ไม่หยอกอยู่ไม่อยู่ด้วยกันแล้ว
ว้ายอยู่กับกูดีกว่าว้ายโอ้ยโอ้ยกูซ่อมมาตั้งนานทำไมกูเป็นผู้ที่ถูกเลือก
อู้
ไปเลย
กูไปแล้วกูไม่รอใครแล้วกูต้องชนะกับเขาบ้าง
อ้าว
มีไอ้นี่นะ
เย้เราชนะ
เอ้ยเล
ชนะเป็นตาแรก
ย
ชนะหมดแล้วเหรอ
ชนะตาแรก
เครื่องแรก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 ตามมานี่ตามมานี่มามา
กู คิดอยู่มันจะพูดอะไรกูรู้มันคิดอยู่
เอาเอาเอ้ยอยากเจอเพื่อนพอดีเลยคนไม่มีอยู่สี่คนเลือกกูคนเดียวเออขอโทษนะแล้วกูจะรอดรอดเมื่อไหร่โอ้ย
โอ้ย
โทษ
เฮ้ยเสียงอะไร
เสียงอะไรอ่ะ เอ๊ะเสียงจากไหน
อืมมีใครอยู่ในตู้หรือเปล่านะ
มันแง่ทำไมล่ะไอ้ก้อง โอ๊ย อีกล้องมาสวยดูไว้ดูไว้ดูไว้
พี่แป้งพี่แป้งพี่แป้งคอยดูพี่แป้งคอยดู
ค่ะ <laughs> สวยงาม
มึงมึงมึงโดดเลยมึงโดดหนีแล้วมึงโดดหนีแล้วมึงโดดหนีโดดหนีมึงโดดหนีมึงโดดหนีมึงโดดหนีโอ้ย
ดีครับ
<laughs> มันโดดหนี
เอาดิเฮ้ย เอาดิ
<laughs> โกรธเลยปะวะ
มึงช่วยกูเสร็จปุ๊บกูจะออกไปให้เร็วที่สุด
<laughs> ตอนนี้เราจะลอกกันใช่ไหม
วัตชิวาสตาคิล่า
เย่เย่เย่กูวิ่ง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 
คิล่า
เช็คตู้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 
ซ้ำเช็คซ้ำ
เช็คซ้ำกังวลกังวลไปแล้วไปแล้วไปแล้วแตะเครื่องต่อ
อุ้ยมันกำลังจะมาหากูอีกแล้ว
อุ้ยมันชาร์จแล้วตีไกลจากมาเปิร์กเนี่ย
พี่หมิว
มา
เลยอยู่
ว้
พี่แป้ง
เครื่องเดียวกูซ่อมอีกเครื่องนึงอยู่
าว
ทุกคนคะกูขอตายหน้าที่เหมือนกับ Skibidi Toilet ดีกว่าทุกคนคะเจอกันบนสวงสวรรค์นะ
เอามึงรอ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 หน่อยรอหน่อยรอหน่อยรอหน่อยไปจ้า
เลยเปิดเลยเปิดเลย
เปิดบานไหนไม่รู้อะ
กล้องเก้าเก้านะเก้าเก้านะกล้องเปิดเก้าเก้าอย่าเพิ่งเปิดเต็ม
เชี่ย
ไปไปไปต้องมีคนดึงโดนอะเดี๋ยวเดี๋ยวกูเป็นคนโดนเองคนคนโดนเอง
ไปคู่
<laughs>
เอ้าทำไอ้เอ้ามึงไม่โดนเอาขอโทษไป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 
เย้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 
เอ้ยไปวิ่งวิ่ง
โอ้ยสุดยอดกล้องอะไรวะเนี่ย
ไปประตูไปประ ประตูไปประตูเลยไปประตูเลยไปประตูเลยไปไปทางขวาไปทางขวาเธอถอยหลังไปฝั่งนั้นประตูอีกฝั่ง
เปิดประตูเลยประตูเลยประตูประตูเลยประตูอยู่กูซ่อมประตูอยู่ อ่าช้าใช่ไหมวิ่งเลยวิ่ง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  โอ้ยกูโดนไปเลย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 อ้าวเดี๋ยวนะคือพอเป็นกูทำไมมันกูไม่รู้
โอเคกล้องลาก่อน <laughs>
จะแท็บป่ะแท็บเปอร์
แท็ปเปอร์ง่ายมาก
โอ้ย สนุกละ
เดินเหยียบกันระเบิด อ้า เหยียบเหยียบเดินเดินอ้า
<laughs> เหยียบเพลินเลยใครกำลังทำงานอย่าง
เดินเดินอ้า
นี่ข้างหน้าข้างหน้า
หนักนะ
หมิวหมิวข้างบนข้างบนข้างบนมานี่
บ้านตรงนู้นมีอยู่สามมีอยู่สาม
อย่าอย่าแอบกันเยอะอย่าแอบกันเยอะมันไม่ดีนะ
เอ้า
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 เฮ้ย
เอ้า
เอ้าเอ้า
อะไร
เอ้าเอาไปเห็นได้ไงอะซ่อม
เอ้าเอ้า เอ้า
มันเห็นกูไงล่ะ
ต่อเลย
ข้าพเจ้าเชื่อว่าครึ่งฮอในนี้งง
<laughs> นี่ส่องไฟขนาดใหญ่ให้เลยเฮ้ย
ไว้เดินผ่านไปเมื่อกี้เดินผ่านไปเมื่อกี้ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่
เห็นคน
มึงจะเรียกหาม
<laughs>
เฮ้ย
ทำ
เลยเครื่องเดียวเลยเครื่องเดียว
ร้ายประชาชนจัด
ไม่ ไม่แม่งดับเลย <laughs> ไหนอะอยู่ไหนกันอะ
เขางอนแล้ว
ซ่อมเองดีกว่า
เขา
อยู่แถวไหนกันอะ
ที่ปั่นเสร็จเมื่อกี้นะเขางอนแล้ว
เฮ้ยหรือว่าทุกคนรอหรือเปล่าวะ
โอ๊ยนี่
เปิดปุ๊บออกปั๊บเลยดีกว่า
เออมึงไปรอหน้าประตูเลยไป
ยุยไม่โดนอ้า
บอกแล้วเหมือนมัน
แต่เล่นสนุกเขาหัดเล่นแน่เลยอะเขาอุ้มไม่เป็น
แป๊บแป๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดประตูฝั่งฝั่งซ้ายมันฝั่งไหนไว้ช่างแม่งเหอะมาแล้ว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 
ยิวยิวก่อนเอา
เย้
หัดเล่นจริงว่ะเนี่ยไม่มี
เนี่ยค่ะตัวอย่างของเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยปลดมึงออกจากตะขอแบบบลูทูธได้
perk เลยเลย อะไรอ่ะ
ขอให้คลิปเนี้ยมึงตัดสองชั่วโมงให้กลายเป็นสี่นาทีสี่ชั่วโมงได้ไหม
เดี๋ยวกูไปยืดฟุตเอาแล้วกัน ไอ้เหี้ยบล็อกอะไร
ไอ้นี่สงสัยว่ามันมีอยู่จริงปะมันน่าจะเป็นฆาตกรปั๊มปะ
มาเร็วจ้ะพี่จ๋า
นี่ไงนี่ไงมัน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 ทำเสียงตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ้าว
อุ้ยตกใจหมด
โอเค
อ้าว
ปั่นเครื่องดีกว่าปั่นเครื่องดีกว่า
โอ้
ไม่อันนี้มันมันจบจบไปดีกว่าโอ้ได้ใจกูจริง
ช่วยด้วย
พี่หมิวพี่พี่หมิวนวลอะไรอ่ะ
ๆโดนใจ
อีสัตว์ถามด้วยความเป็นห่วงอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวไม่ไม่ตลก
ตลกปะ
มันไม่ตลกรีบดักก่อนเป็นจักรยานขี่ไปโซ่หลุดขี่ไปล้อหลุด
พวก
มาที่ใคร ปั่นดีๆเหอะจะได้จบจบ
รีบเล่นไปเจอฆาตกรดีๆดีกว่า
ไม่ต้องซ้อมแล้วซ้อมเสร็จแล้ว
โอ้ เย
เอขอโทษนะมึงจะอัดให้ได้สามชั่วโมงเลยใช่ไหม
้
แต่ถ้า
กลัวเล่นต่อกลัวเล่นต่อได้แต่ฟุตตอนตัดอะมึงเผื่อกูด้วยนะ
ตัวอะไรอ่ะ
เอ่อโกสเฟส
อุ้ยตัวใหม่ซะลี
โอ้มึงต้องมองรอบๆไปเพราะว่าผีมันจะแบบมองมึงจากระยะไกลแล้วก็ดูดมึงอะ แป๊บหนึ่งขอแกะขนมแป๊บหนึ่งนะขอขอตู้แกะขนมกัน
ผมเอง
ไอ้ใครวะ
กูอยู่ตู้กูอยู่ตู้เป็น
หมิวอยู่ไหน
เอ้า
เราอยู่นี่
เอ้า
พี่แป้งชี้อยู่
นี่เลยกูพอยเลยอยู่นี่ค่ะ
มันจะแอบมองกูจากตรงไหนปะเนี่ยกูกลัวว่ะ
กูก็กลัวเหมือนกันมันเงียบเกินอ่ะหันมาทีไม่วิ่งอยู่กับเรา
เอาหลุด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 
เว้ย
สเตลหลุดสเตลหลุด
เดี๋ยวซ่อมต่อเดี๋ยวซ่อมต่อ
มันไม่ตาบอดด้วยมันไม่ตาบอดด้วยมันไม่ตาบอดนะระวังมันจะหารู้ไหมว่าข้างหลังกูไม่งอยู่เป็นแก๊งเลย ว้าว
รำคาญแสงวะ
โอ้ยอี กูตลอด number one ในใจมึง
เย่เย่แล้ว
ไอ้ก้องก้องโดนจับ
มึงโดนแล้วมึง
โอ้ยอีโอ้ยอีบ้า
เฮ้ย กูพังเสาตรงนั้นไปสองอันเลยนะ เอา มีเสาที่สามไว้บอก
เย้ ถ้ากูโดนอีกทีกูตายแน่นอนอ่ะไปแล้ว
มันไล่กล้องอีกแล้ว
มันกะเอาตายว่ะเฮ้ย
เอาตายเป็นคนๆเลย
โอ้ยตัวซ้อนไม่ได้อีกโอ้โหอะไรวะ
ไงอ่ะ
เหลือแค่สองคนนี้จริงๆเหรอ
ทิ้ง ทิ้งกล้องเลย ทิ้งกล้องเลย
โอ้ยลาก่อนคนทั้งหลาย
โอ้ย
บล็อกบล็อก เอา
หลุดถวย
หัวใจมันเต้นนะพี่แป้งหัวใจพี่แป้งมันเต้นดัง
อืม น่ากลัวว่ะ อุ้ย
เรียบร้อยอีกจบเลย
เราควรต้องจบกันแค่นี้จริงๆสินะ
เราคงก็ต้องจบด้วยความตายเหรอวะ กูไม่ลงแล้วพาร์ทเนี่ย <laughs> ปึ๊บ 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 มันต้องแถวนี้ต้องไม่มีเหรอวะ กูถอนได้หมดแล้ว กูถอนไปหมดแล้ว
อ้าว <laughs> ถอนไปหมดแล้ว
<laughs> กูก็ยืนเฝ้ากูสิ กูจะเสี่ยงออก
มันเฝ้าวะ
เอองงงงทำไมออกไม่ได้
เออนี่ไง
หลุดเลย
ยา
หลุดโชว์เลย หลุดโชว์เลยอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย
เอ้ย ไปแล้วแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เดี๋ยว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  no
ไปไปขอร้องมันไปไปขอร้องมันไป อ่ะอ่ะ
นี่มึง
กูอยู่กูกับมึง
ยอมเลยอ่ะยอมเลย
มึงมึง มึงกูปีน อาซิเพนยา
หุยมันใจดี
เอ้ย ใจดีจริงเหรอ
สักพักโดนเหมือนกูเหมือนรอบที่แล้วอ่ะ
โอ้ยลองลองอยู่กับมันก่อนลองแบบมองมองมองมันดี
เฮ้ยคนไทย
เฮ้ยเฮ้ยใจดี
เฮ้ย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 
ใจดีใจดีไปเลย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 ไปหาหลุมเลยแบบกวักมือพาไปด้วยกวักมือพาไปด้วยกันวิ่งวิ่งมาวิ่งมาพี่แป้งวิ่งตามไปทัน
เฮ้ย
ฆาตกรหาหลุมให้มึงด้วย
เฮ้ยฆาตกรช่วยหาหลุมเหรอ
ว่า
เอ้า
อ้าวมันจะพาไปหาเปล่าเออมันมันจะอุ้มมึงไปหาแน่เลย
เออพาไปหา
ไปแย่แล้ว
ทำงี้ทำไม
ทำงี้ได้ไง
ทำ
ทำงี้ได้ไง ให้ความหวังได้ยังไง
เพื่อนหนู
วันนี้ก็ประมาณนี้ละกัน ง่วงและไปดีกว่า เจอกันกดไลค์ด้วย